วิธีซื้อดาวซื้ออย่างไรนะคะ บางคนยังซื้อไม่เป็นนะคะ วันนี้เอกก็จะมาแบ่งปันนะคะ ความรู้ดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ วิธีซื้อดาวนะคะ จะซื้ออย่างไรเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ซื้อตามนี้เลยจ้าเข้ามาถูกใจคลิปใครเราก็เข้ามาตรงด้านล่างนะคะ ตรงแสดงความคิดเห็นเนี่ยค่ะ ตรงแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็กดกดลงไปนะคะ แล้วจะมีตรงสติกเกอร์เห็นไหมจะมีดาวนะคะ ดาวดวงหนึ่งนะคะ จิ้มลงไปนะคะ ตรงด้านข้างนะคะ ดาวเหลืองๆเนี่ย เอ๋มีอยู่แล้ว แปดสิบสอง ดวงนะคะ เราก็จิ้มลงไปนะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะว่าเราจะซื้อในดวงเท่าไหร่นะ เห็นเปล่าด้านหน้า สิบแปด ดวงราคา สิบสาม บาท เออเออเลือกราคา สิบสาม บาทเนาะเอา สิบแปด ดวงไปก่อนนะคะ ก็วิธีจ่ายเงินเนาะเราก็กดนะคะ เลือกตรงด้านล่างนะคะ ซื้อนะ ซื้อในคลิกนี้คลิกเดียวเนี่ย เอก็คือว่าเอใช้ ดี แท็ก นะคะ เอก็ให้หักจ่ายใน ดี แท็ก นะคะ เพราะว่าเอจะทำการจ่าย ดี แท็ก เป็นรายเดือนนะคะ เอก็กดนะคะ แล้วก็จะโยนกล่องมาให้นะคะ แล้วหน้านี้นะคะ เราก็เลือกส่งได้เลยนะคะ เมื่อเราซื้อเสร็จแล้วเราก็กดส่งนะคะ เราจะเลือกกี่ดวงสำหรับให้เพื่อนนะคะหนึ่งดวง เอเลือกหนึ่งดวงไปก่อนนะจ๊ะ กดตรงหนึ่งดวงไปก่อนเลยนะคะ เพื่อลองดูเนาะว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้นะ กดส่งไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเด้งในข้อความตรงเพื่อนนะคะ เราก็กดเนี่ยลูกศรถัดไปนะ มันก็จะเด้งขึ้นนะคะ รอสักครู่นะคะทำการนะคะ เห็นปะมันเด้งแล้วนะคะ จะอยู่ในใต้คอมเมนต์เพื่อนนะคะ เมื่อเราถูกใจเพื่อนเราอยากจะสนับสนุนดาวเพื่อนนะคะ เราก็กดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยจ้าทุกคนนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ไม่เข้าใจก็สอบถามได้เนาะ เอกก็อธิบายคร่าวๆแหละ